หลายวันก่อน มีโยมกลุ่มหนึ่ง มาเที่ยววัดนะแล้วก็ ถือโอกาสมา พบแล้วก็สนทนากับอาตมา ก็คุยกันได้สักพักนะก่อนที่จะกลับ ก็มีคนหนึ่งในคณะเนี่ยบอกว่า ขอพระอาจารย์ แนะนำสั่งสอนหน่อยนะเกี่ยวเรื่อง การปฏิบัติการใช้ชีวิต อาตมาก็บอกว่าเนี่ยก็ขอให้มีสติต่อเนื่องนะ คนที่ถามเนี่ย ก็อึ้งไปสักพักนะแล้วก็พูดมาว่าเนี่ยแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ อาตมาก็เลยเล่านะ เหตุการณ์ตอนหนึ่งนะของ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญให้ฟัง หลวงปู่ดู่นี่ก็เป็นมีเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ก็มีคราวหนึ่งนะ มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ถามหลวงปู่ว่าเนี่ยหลวงปู่ ขอธรรมะสั้นๆในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติ เพื่อละกิเลสสามตัวคือโลภโกรธหลง จะทำได้อย่างไร หลวงปู่ พูดเสียงดังฟังชัดนะ ว่าสติ แค่คำเดียวนะ โยมหลายคนก็คงจะงงนะ ว่าแค่คำเดียวเองเหรอ อ้าวก็ขอธรรมะสั้นๆเนี่ย ธรรมะสั้นๆเนี่ย ที่เรียกว่าเป็น ธรรมะสำคัญนะที่จะช่วยลดละ นะกิเลสสามตัวคือโลภโกรธหลงได้เนี่ยก็คือสติ แต่หลายคนนะพอฟังเช่นนี้ก็รู้สึกว่า ไม่จุใจเท่าไหร่นะ หรือไม่คิดว่าเนี่ย สติเนี่ยมันจะมีความสำคัญขนาดนั้น เพราะว่า คนไทยเราเนี่ย ตั้งแต่เล็กนะก็ รู้จักหรือได้ยินคำว่าสติ ในการที่รู้จักตั้งแต่เล็ก มันก็มีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือว่าได้มีโอกาส รู้จักกับธรรมที่สำคัญที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก แต่ข้อเสียคือว่า เรารู้สึกชินชานะ กับคำว่าสติ จนไม่เห็นความสำคัญ เราคิดว่าเป็นยากปากคอกนะ เวลาพูดเรื่องเจริญสติเนี่ย คนไม่ค่อยเห็นว่ามันสำคัญอย่างไร แต่เวลาเราพูดกับชาวต่างชาตินะ พูดถึงคำว่า mindfulness เนี่ย เราก็จะสนใจมากเลย เดี๋ยวนี้คำว่า mindfulness เนี่ยนะเป็น เป็นคำที่ ฝรั่งโดยเฉพาะที่มีการศึกษาเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญมาก เพราะอะไรส่วนเพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขา มันเป็นเรื่องใหม่นะ สมัยก่อนเนี่ย เรียกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนเนี่ยคำว่า mindfulness เนี่ยมัน ฝรั่งไม่รู้จักเลย แต่ตอนนี้นี่ มันกลายเป็นคนที่มันกลายเป็นคำที่ ฝรั่งเนี่ย ได้ยินมากขึ้นแล้วก็ได้ยินมาพร้อมๆกับความสำคัญ ของ mindfulness ซึ่งคือสตินั่นแหละ เช่นช่วยบรรเทาความเครียด ช่วย รักษาโรคหลายชนิดโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับจิตใจเช่นโรคซึมเศร้า แม้กระทั่งช่วยบรรเทาความปวด โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา อย่างนี้ฝรั่งเนี่ย จำนวนมากนี่มีปัญหาเรื่องความปวด แล้วก็ พึ่งยายานี่ยาบรรเทาปวดที่ขายดีเลยนะ จนกระทั่งกลายเป็นติดยาไปเลย บางทีติดอย่างหนักเลยนะ เพราะว่า ใช้ยาแบบไม่บันยะบัญญัง แทนที่จะปรับพฤติกรรมเช่นปวด หลังปวดเอว ปวดไหล่ ถ้าหากรู้จักปรับพฤติกรรม ออกกำลังกายมันก็ช่วยได้ แต่ว่า มันใช้เวลา คนเรานี่ก็เลยหันไปพึ่งยาพอพึ่งยาแล้วมันก็เลย กลายเป็นติด พอจะถอนออกมานี่ก็มีปัญหาว่าจะถอนได้ยังไงขณะเดียวกันก็กลัวเรื่องความปวด แต่ตอนหลังก็พูดว่าเนี่ยถ้าเจริญสติเนี่ย ไม่ต้องเจริญสติแบบ นักปฏิบัติที่บ้านเราก็ได้ว่ามันช่วยได้เยอะ รวมทั้งช่วยบรรเทาโรคซึมเศร้า พูดง่ายสารพัดประโยชน์มากเลยทั้งในแง่ของการ บรรเทาความปวด หรือว่าบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ช่วยทำให้ ความเครียดลดลง ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ ของ คนสมัยนี้ไม่ใช่เฉพาะฝรั่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คำว่า mindfulness เนี่ยมันก็เลยเป็นคำที่ ฝรั่งเนี่ยสนใจมากแต่ที่คนไทยเรา พอได้ยินคำว่าสติก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญ คนที่มาวัดแล้วก็อยากจะได้ธรรมะที่มันเจ๋งๆจากครูบาอาจารย์หรือจากจากอาตมาเนี่ยพอได้ยินคำว่าสติเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันแค่นี้เองเหรอ ที่จริงมันสำคัญนะสติเนี่ยไม่ใช่เป็น เป็นธรรมะธรรมดา แต่ก็เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลยทีเดียว การเจริญสตินี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นหัวใจกรรมฐานสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นหัวใจกรรมฐานทีเดียว กรรมฐานสี่สิบเนี่ยหัวใจก็คือสติปัฏฐานสี่ เมื่อสัก แปดสิบกว่าปีก่อนนะ พระสงฆ์ชั้นระดับ ราชาคณะ แล้วก็ ซึ่งล้วนจบนะ ปริญญาชั้นสูงนะ ประโยคเก้าก็เยอะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยพระที่เป็นพระราชาคณะชั้นสูงเนี่ย จำนวนมากนี่ก็จะมี ความรู้ทางด้านปริยัติศาสตร์ปริยัติศึกษานี่สูงมาก ยิ่งถ้าเป็นระดับสมเด็จหรือสังฆราชแล้วเนี่ย ก็จะมี ปริญญาธรรมสูงทีเดียว สมัยนั้นมีสังฆนายกด้วย สังฆนายกตอนนั้นคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ก็มีการประชุมกันนะเกี่ยวเรื่องหัวใจพุทธศาสนา ก็คือฝ่าย ราชบัณฑิตนักปราชญ์เนี่ย ที่เป็นพระเนี่ย ก็ประชุมเพื่อที่จะมาลงความเห็นว่าอะไรคือหัวใจของพุทธศาสนา จะได้ มีนโยบายไปในทางเดียวกัน คือการส่งเสริมการศึกษา ให้กับพระสงฆ์และก็ชาวพุทธ ในการประชุมครั้งนั้นก็บังเอิญนะ พระอาจารย์สิงห์ขันติยคโมเนี่ย ก็ได้เข้าไปประชุมด้วยที่จริงท่านเป็นพระผู้น้อยนะในแง่ของสมณศักดิ์ แต่ว่า ท่านได้รับความนับถือจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย ก็รังเกียจดูแคลนพระป่า หรือพระสายจันมั่น เห็นว่าเป็นพระจรจัดไม่อยู่ประจำที่ การศึกษาก็ไม่เอา เอาแต่เดิน จาริกเข้าไปในป่า ไม่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่ก่อนท่านก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของกรรมฐานเท่าไหร่ สนใจแต่เรื่องของปริยัติศึกษา แต่ตอนหลังท่านมาสนใจกรรมฐานเพราะว่า ท่านป่วยนะแล้วก็ พอได้ เรียนกรรมฐานนะ จากลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เช่นพระอาจารย์ฟั่น พระอาจารย์ลี ธรรมทโรเนี่ยก็เกิดสนใจเกิดศรัทธา ใน การเจริญสมาธิภาวนาท่านถึงออกปากว่าเนี่ย ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยรู้เลยนะว่าสมาธิภาวนามีคุณค่าถึงเพียงนี้ นี่ขนาดท่านเป็นพระผู้ใหญ่นะ จบประโยคหกแล้วมั้ง แล้วก็เป็นพระราชาคณะดูแลบริหารการศึกษาคณะสงฆ์ เพิ่งมาออกปากว่าเห็นคุณค่าของสมาธิภาวนาก็ ตอนที่ นึกว่า อยู่วัยชราแล้ว แต่หลังจากเดิมที่ ไม่มีศรัทธาเลยนะใน พระป่าสายอาจารย์มั่นเนี่ยก็เกิดศรัทธาขึ้นมาแล้วก็เลยเคารพ พระอาจารย์สิงห์นะเพราะว่าท่านเป็นสหายธรรมแล้วก็เป็นลูกศิษย์คนสำคัญนะของ พระอาจารย์มั่นนะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ ก็เลยพอมีการประชุมที่ว่าเนี่ยนะซึ่งเขาจะจัดโดย สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะซึ่งเป็นสังฆนายกตอนนั้น เวลานั้นคณะสงฆ์มีสังฆนายกเลยนะไม่ใช่มีแค่เฉพาะสังฆราช พระอาจารย์สิงห์ก็เพิ่นติดเข้าไป นะร่วมประชุมด้วย แล้วพอเห็น พระอาวุโสหลายท่านคุยกันถกเถียงกันไม่ลง ในเรื่องของหัวใจพุทธศาสนา พระอาจารย์สิงห์ก็เลยแสดงความเห็นว่าเนี่ยหัวใจพุทธศาสนาเนี่ยแท้จริงก็คือสตินั่นเอง ท่านอธิบายคนเราเนี่ย ถ้าไม่มีสติจะทำอะไรได้ จะทำความดี จะทำบุญกุศลหลีกเว้นความชั่ว รวมทั้งทำใจให้เบิกบานได้เนี่ยมันต้องมีสติกำกับใจเสียก่อน ด้วยนี้ก็ผมจึงเห็นว่าเนี่ย หัวใจพุทธศาสนาก็คือสติ บอกว่าที่ประชุมก็ นะ เรียกว่าหลายท่านก็ตะลึงเลยนะ แต่ว่าที่พระอาจารย์สาวพระอาจารย์สิงห์พูดนี่มันก็จริงนะเพราะว่าท่านพูดจากประสบการณ์ การภาวนา งั้นถ้าคนเรานี่มีสตินะ มันก็ทำให้เราเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะ ก็มีทั้ง คันเร่งแล้วก็เบรกนะ ถ้าหากว่าชีวิตคนเราเนี่ยจิตใจคนเราเหมือนกับรถเนี่ยนะ สติก็เป็นทั้งคันเร่งแล้วก็เบรก ธรรมะส่วนใหญ่ในพุทธศาสนาเนี่ย มักจะมีคุณสมบัติแค่ประการใดประการหนึ่ง คือถ้าไม่ใช่เป็นตัวเร่งตัวกระตุ้น ก็เป็นตัวเบรกนะ อย่างเช่นวิริยะเนี่ยวิริยะ หรือว่า ศรัทธาเนี่ยนะก็ เป็นตัวเร่งได้ ส่วนเบรกนี่ก็เป็นสมาธิ หรือว่าขันติ แต่ว่า สติเนี่ย มีคุณสมบัติสองประการ ในเวลาเดียวกันหรือพร้อมๆกัน เช่นเวลา เราเกียจคร้าน นะ เราเบื่อหน่าย ถ้ามีสติมันทำให้เราเกิดความขยันทำให้เกิดความตื่นตัวขึ้นมา เช้ามืดเนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยไม่อยากจะตื่นเลยนะ เพราะว่าถูกความง่วงครอบงำเนี่ยหรือความเกียจคร้านครอบงำเนี่ย สติมันทำให้ ลุกขึ้นมาเลย แล้วก็แสดงแล้วก็มีความกระฉับกระเฉง หรือว่าเวลา เพลินในความสุขจนไม่อยากจะ ทำความเพียร เรียกว่าเกิดความประมาท สติก็ทำให้ เกิดความเพียรขึ้นมา แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเวลา มันเกิดอาการผลผัน เช่นคนที่มีความโกรธหรือมีความโลภเนี่ยนะ มันจะมีอาการหน้ามืดนะแล้วก็ ทำในสิ่งที่ไม่สมควร ไปลักขโมยเข้าหรือว่าหลุดปากด่า แต่พอมีสติให้มันยั้งเลยนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเบรก ยั้งไม่ให้พูดหลุดปากออกไปยั้งไม่ให้ ทำในสิ่งที่ไม่สมควร ยิ่งขนาดสติธรรมดานะ ไม่ยิ่งจะเป็นสติปัฏฐานหรือว่า สัมมาสติเนี่ยโอ้ย ยิ่ง มีอานิสงส์หรือมีอานุภาพ มากกว่านั้นสินะ เพราะว่า มันทำให้ กิเลสเนี่ย ครอบงำได้ยาก คือไม่ใช่ว่าพอโกรธแล้วก็ใช้สติ เพื่อระงับ คำพูดและการกระทำไม่ให้ ก่อปัญหา แต่ ในระดับจิตใจเนี่ยเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้น ถ้ามีสตินะอารมณ์เหล่านี้มันก็ครอบงำจิตไม่ได้ เพราะว่าสติมันทำให้ เกิดการรู้ทัน เกิดการรู้ทัน ไม่เข้าไปทำให้จิตไม่เข้าไปยึด นะ หรือว่าจิตเนี่ยไม่หลงเข้าไปในอารมณ์นั้น มันช่วยรักษาใจ ไม่ให้ อารมณ์อกุศล ที่จริงก็รวมถึง ไม่ว่าอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบเนี่ยเข้ามาครอบงำใจ ดีใจก็ไม่ใช่ดีใจจนลืมตัว ครั้นเสียใจก็ ก็ไม่ได้หมดเนื้อหมดตัว เพราะมีสติ รู้ทันอารมณ์นั้น และไม่ใช่แค่รู้ทันอย่างเดียวนะก็ยังทำให้เราเห็น เห็นอาการของจิต และไม่ใช่เห็นอาการของจิตเท่านั้นแต่เห็นธรรมชาติของใจด้วย จนกระทั่งรู้เลยว่าโอ้ จิตหรือใจนี่มันก็ ไม่ใช่เรา กายนี้รูปนี้ก็ไม่ใช่เรา ตรงนี้ก็เรียกว่าเกิดปัญญาญาณนะ ซึ่งก็ จะเกิดได้ก็เพราะมีสตินะเพราะสติเนี่ยเหมือนกับตาใน ที่ทำให้เห็นความจริง ความจริงได้เห็นกระจ่างชัดก็เรียกว่าปัญญา มันไม่ใช่เกิดจากการคิด แต่แม้จะคิดนะ ถ้าจะคิดให้ทะลุปูโปร่งเนี่ยมันก็ต้องอาศัยสติ ไม่งั้นก็จิตก็วอกแวก นะ ไม่มี ความตั้งมั่นหรือสมาธิ แต่สติเนี่ยมันไม่ใช่แค่กำกับจิตให้คิดได้ทะลุปูโปร่งนะแต่ยังสามารถที่จะ ทำให้ เห็น นะความจริง ของกายและใจด้วย ซึ่งในสุดก็ทำให้เกิดปัญญา ที่ช่วยพาจิตหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะว่าไม่มีความยึดติดถือมั่น สติเนี่ยจึงเป็นธรรมที่สำคัญมาก แต่ทั้งที่หลายคนบอกว่าสตินี่มันยากปากข้องนะ แต่พอ เอาไปปฏิบัติเนี่ย แล้วก็จะบอกว่ามันยาก ก็แปลกนะ ไอ้ตอนที่ได้ยินได้ฟังใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เห็นสำคัญอะไรเลยนะแค่นี้เองหรือสติ แต่พอไปปฏิบัติจริงๆเนี่ยเช่นปฏิบัติให้มีสติต่อเนื่องจะรู้ว่ามันยาก และที่ยากนี่ก็เพราะว่าไม่รู้จักสตินั่นเอง นะ ไม่เข้าใจคำว่าสติเพราะว่าพอเจริญสติก็ไป ตั้งใจไปบังคับจิต ไปบังคับจิตให้มันนิ่งให้มันสงบ ไปคิดว่านั่นคือการเจริญสติ หรือว่า ไปคิดว่าเนี่ยถ้าจะเจริญสติได้นี่มันต้อง บังคับจิตให้มันหยุดคิด ห้ามคิด ที่ไม่ใช่เลยนะ สติแม้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะถือว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนาแต่ว่า มันไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรามากเลยนะเวลาลงมือปฏิบัติ เพราะว่า ไม่ต้องบังคับจิต ให้นิ่งไม่ต้องฝึกจิตให้สงบ นะการเจริญสติไม่ได้เรียกร้องเราอย่างนั้น จิตจะมีอาการอย่างไร สงบหรือฟุ้ง นิ่งหรือส่าย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการฝึกสติคือการ เพียงแค่ดูรับรู้อาการของใจที่เกิดขึ้น ลองคิดดูนะระหว่าง การบังคับจิตให้นิ่งฝึกจิตให้สงบ กับการที่ ดู นะ เห็น จิตที่ไม่สงบ เห็นจิตที่ไม่นิ่งเนี่ย อะไรที่มันง่ายกว่ากัน และอะไรที่มันยากกว่ากัน การฝึกจิตให้ นิ่งการบังคับจิตให้สงบนี่มันยากนะ แต่ว่าการที่เห็นรับรู้ อาการของจิตเมื่อ มันไม่สงบเมื่อมัน ฟุ้งเมื่อมันไม่นิ่งเนี่ย อันนี้ง่ายกว่า เพราะเราไม่ต้องทำอะไรกับจิต ก็แค่ดูรับรู้ อาการของมันอย่างที่มันเป็นแค่นั้นเอง ที่หลายคนบอกว่าทำแล้วยากทำแล้วยากเนี่ยเพราะว่าไม่เข้าใจการเจริญสติ คิดแต่จะบังคับจิตให้มันนิ่ง เพราะอะไรเพราะปรารถนาความสงบ ที่จริงอันนั้นมันเป็นงานของสมาธิมากกว่า แต่ว่าสติเนี่ยนะ ไม่ได้เรียกร้องว่า จุดหมายคือความสงบ พอไม่สงบ ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรมันฟุ้งก็ไม่เป็นไร มันจะชอบไปโน่นไปนี่ก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือว่า แค่เห็นมัน อย่างที่มันเป็นหรืออย่างที่หลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่า ก็แค่มันกลับมา มันไปก็ช่างมัน แต่ก็ให้มันกลับมา กลับมา อยู่ที่ไหนกลับมาอยู่ที่กาย กลับมาอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกเนี่ย ใช้คำว่าเก่งมันเก่งตรงที่กลับมา อย่าไปวัดว่าเก่งตรงที่ไม่ไปคนหลายคนเนี่ย คิดว่าถ้าจะปฏิบัติให้ได้ผลก้าวหน้ามันต้องไม่ไปมันต้องไปคือจิตต้องไม่ออกไป ไม่ไหลออกไปจากนิมิตจากอารมณ์กรรมฐาน แต่ไม่ใช่เลยนะ สิ่งสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันกลับมามากกว่า แล้วถ้ามีสติที่ไวเนี่ยมันก็จะกลับมาได้เร็ว เพราะว่า พอมันเผลอไป แล้วรู้ทันขึ้นมาเนี่ย นะ รู้ว่ากำลังเผลอคิดนะ ขณะที่กำลังสวดมนต์ เผลอคิดไปใจลอยไปขณะที่ฟังคำบรรยาย เผลอคิดไปใจลอยขณะที่อาบน้ำ เผลอคิดไปใจลอยขณะที่กินข้าวกลับมา กลับมาที่กายรับรู้ว่ากำลังถูฟันกำลังอาบน้ำหรือว่ากลับมาที่ กิจที่กำลังทำอยู่ เช่นสวดมนต์ฟังคำบรรยาย อันนี้ต่างหากนะที่สำคัญกว่า ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อมันมีสติรู้ทัน รู้ว่าใจไหลใจลอยไปแล้ว หรือว่าใจจมแล้ว จมคืออะไรจมก็ไปจมอยู่ในอารมณ์ จมอยู่ในอารมณ์หรือถูกอารมณ์มันฉุดเข้าไป นะ จริงๆเนี่ยสติมัน มันไม่ได้เป็นยาปากข้องอย่างที่ใครๆเข้าใจ มันสำคัญมากทีเดียว นะ มันสำคัญอย่างที่เรานึกไม่ถึงที่เราทุกข์กันทุกวันนี้ทุกข์ใจกลัดกลุ้มใจ นะ ถูกความจมอยู่ในความเศร้าความโกรธ เครียดวิตกกังวลเนี่ยก็เพราะไม่มีสติ ทั้งนั้นเลย และที่เราเผลอทำชั่ว การกระทำคำพูด สร้างปัญหาให้กับตัวเองและคนอื่นนี่ก็เพราะขาดสติ ทั้งนั้นเลย แต่ทั้งที่สติมีความสำคัญเนี่ยการปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย การเจริญสติไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรา ไม่ต้องบังคับจิต นะไม่ต้องพยายาม ผูกจิตให้นิ่ง อันนี้ให้จิตเนี่ยเป็น อิสระ ก็แค่ดูมันเฉยๆและยิ่งกว่านั้นนะ การเจริญสติไม่ได้เรียกร้องให้เราต้องมาเข้าวัด ต้องมาเข้าคอร์ส เพราะว่า เราทำได้ทุกเวลา ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตื่นเช้าขึ้นมา เก็บที่นอนล้างหน้าถูฟันก็เจริญสติได้ ทำครัว หั่นผักก็เจริญสติได้ แม้แต่กินข้าวก็เจริญสติได้เข้าห้องน้ำ อุจจาระปัสสาวะก็เจริญสติทำความรู้สึกตัวได้ มันทำได้ทั้งวัน ไม่ต้องตั้งท่าปฏิบัติเลยก็ได้ แต่ถ้าจะปฏิบัติในรูปแบบก็ช่วยนะ เพราะมัน ช่วยทำให้ ใจที่ ไม่มีที่ตั้งเนี่ย หาที่ตั้งได้ง่าย ก็คือ มือที่เคลื่อนไหวเท้าหรือตัวที่ขยื่นขยับ หรือลมหายใจที่เข้าและออก งั้นเราไม่ไม่ใช่แค่ทำอะไรเท่านั้นนะที่สามารถ ใช้ในการเจริญสติได้เจออะไรก็ เป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติได้ เจอเสียงดังเจอกลิ่นเหม็น เจอคน ต่อว่า เจอใครทำไม่ดีก็ ใช้เป็นอุปกรณ์หรือโอกาสในการฝึกสติได้ก็คือรักษาใจ ไม่ให้กระเพื่อมอะไรมากระทบใจมันก็ไม่กระเทือน หรือถึงกระเทือนก็ให้ก็รู้ ไม่ใช่ว่า ต้องไม่โกรธ ไม่ใช่ว่าต้องไม่เศร้านะถึงเศร้าก็รู้ถึงโกรธก็รู้ แม้กระทั่งลืมสติเนี่ยเรารู้ว่าลืมสตินี่นะ อันนี้ก็เท่ากับว่าได้ฝึกสติแล้ว หลงแล้วก็รู้ว่าหลงนี่ก็ถือว่า ได้ฝึกสติหรือว่าได้สร้างความรู้สึกตัวแล้ว แค่รู้ว่าลืมสติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกสติแล้ว อะไรจะง่ายขนาดนั้นนะ และแถมอานิสงส์ก็ยังมีมากซะด้วย แต่เป็นเพราะไม่รู้จักไม่เข้าใจ นะ ทั้ง ธรรมชาติของสติแล้วก็วิธีการ ก็เลยไม่เห็นค่า และครั้นพอปฏิบัติเขาก็เลยรู้สึกมันยาก งั้นทำความเข้าใจสติให้ดีนะ แล้วสติก็จะช่วยรักษาใจ